สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเราอีกแล้ว จูเตกี้นะฮะ วันนี้ผมอาจารย์เต้เต้บักกี้ฮะ
ครับผม เจจู
โอเค วันนี้นะฮะเรามี นี่ครับ ด้วงสาคูที่ทุกคนต้องการนะ
โอ้โห
โอเค
กำลังดิ้นดิ้นเลยนะ
ใช่ดิ้นดิ้นเลย ตอนที่เรามาดูว่า ตามจริงแล้วใช่
reaction เหรอ
reaction ของคนที่เขากินกันเขาจะไปไหนกัน เดี๋ยวก่อนสิ
มาพี่มาอย่า
ไม่เอาไม่เอาไม่
ไปอยู่ในกล้องแล้วอยู่ในกล้องแล้วอย่าเสียอยู่ในกล้องแล้ว
ไม่กินไม่กินไม่กิน
อยู่ในกล้องแล้วอยู่ในกล้อง
ลองก่อนลองก่อนนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ยืนกายืนเข้ากล้องแล้ว
เขากล้องหน่อย
พี่มืออาชีพหน่อยดิ
มืออาชีพหน่อยมืออาชีพหน่อย
มืออาชีพไม่ใช่ว่ากูจะต้องมาแดกที่อะไรอย่างงี้
มืออาชีพ อร่อยอร่อย
ลองพี่เปียกอยู่ไหนดินอยู่นี่นี่เอานี่พี่อยู่นี้
มันจะเล่นไม่ได้เอาพี่
นี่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 
เอา
ไอ้เป๊กมันกินให้ดูแล้ว
ผมกินแล้ว
ไอ้เป๊กกินมาแล้ว
กินแล้ว อ้าวไป
ไม่มีใครกินเลยว่ะพี่
ฟัง
พี่
ลองกินดูฟัง
ลอง
กินได้กวางกินได้
กินได้กินได้ไหม
มันเหมือนรถด่วน
ใช่เหมือนรถด่วนเลยแค่มันกว่าแค่นั้นเอง
ใช่
ใช่
ไม่
เนี่ยมันยังไม่ตาย
ได้
วายวายนั่นมันไอ้เทียงนี่หว่า
ได้แล้ว
มันตายแล้ว
มันตายแล้วแต่มันดิ้นๆเฉย
ไม่เอาไม่
ประสาทมันจะทำงานเนี่ย
มันฟังเพลงมันฟังเพลง
ผมขอ ผมยืนไม่เป็น
มาพี่
เฮ้ยยอม
พี่มืออาชีพหน่อย
ดิ เดี๋ยวอาจารย์ท็อป
อาจารย์ท็อปไม่มาอาจารย์ว่าไง
สมผมเตเจกู้อะไรวะพี่
นี่ครับเดี๋ยววันนี้ มีอะไรมากินมีอะไรกินหน่อย
ให้พี่หลินลอง
นะ
เฮ้ยเฮียหนอน
กินได้ไอ้เหี้ยเขาแดกกันลองกินดู
มันสดๆเลยนะไม่
สดสด
พี่แม่งไม่ได้เป็นแบกิวพี่
ไม่เชื่อ
ผมแบร์กริลส์
เอาจริง
มีคนแดกให้ดูก่อนแล้ว
จริงเหรอกูจะมาคุยไง
แล้วนี่นะ
ถ้าไอ้เหี้ยบินกินผมกินอะไรบินอยู่ไหนไอ้บินกินอะไร
เดี๋ยวบินกินไอ้บินกินไปแล้วไม่ใช่ไอ้สัตว์
นี่เกินไปเหี้ยเองไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
นี่
ฝรั่งเศส
เอามึงดู
เอากินเนี่ยผมกินเอง
นี่สดๆเลยป่ะด้วงมะพร้าว
สดๆพี่เอาดิ้นไหมเอาดิ้นไหม
ด้วงมะพร้าว กัดหัวเอากัดเอากัดหัว ดึงหัวออกมันกัด
เอ้ยไงรู้สึกไง นั่นดู
คนเราอะไรแม่งแดกของแปลกมันก็บอกว่าอร่อยไว้ก่อนไงเหี้ย
มึงเป็นผู้ที่แบบไม่กลัวอะไรอยู่แล้วสิ่งเหล่านี้มึงกินได้อยู่แล้ว
กลัวใครบอกผมไม่กลัวเลยพี่กินให้ผมดูพี่กินให้ผมดู
กัดเด้อ
อ้าว
อะไรตูเจกิแต่เจกู้
เอาตรงนี้
ไม่สู้ไม่สู้
อร่อยอร่อย
ไม่สู้ไม่สู้ ยังแดกไปแล้วเลยพี่มึงดูตาพี่ดูตาพี่เต้ไม่รอดเลยพี่
อร่อยจริงอร่อย
มา
โอ้ยเสียชื่อนะเนี่ยเสียชื่อ
กินตูเจกี้นี่มา
อ้าว
กินได้พี่
กินได้นะกิน
พี่เต้กินมาพี่เต้กินทิ้งได้กินโอ้ยเหี้ยกัดด้วยกัดด้วยแม่กัดด้วย
ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
แม่งกัดด้วย
มึงคิดไปเอง
ไม่กัดไม่กัด
อย่าเลยทรมานสัตว์พี่เดี๋ยวก็ไม่มันมอมถนัดแดกหรอก
ไม่ทรมานไม่ทรมาน ไม่ใช่
มีดราม่า
ใช่กูชอบแบนดาม่า
ดูเจกี้พี่เต้
เอากึบพี่หยิบปากปุ๊บ
กินไปแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไง
ผมวันนี้ผมกินเจ
เจเหี้ยอะไรสัตว์แดกเบียร์
เบียร์เจ
เจหาอะไรเอ๊ะลองกินดูคำเดียว
ไอ้นิวกล้ากินป่ะ
ไอ้นิวกินไปแล้ว
ไอ้เป๊กกล้ากินป่ะ
กิน
กินไปแล้วครับกินไปแล้วจริง
ไปแล้วกินไปแล้ว
ขอดู
โอ้พี่
ดูอีกที
อีกทีอ่ะ
หยิบตัวใหม่มาเลยหยิบตัวใหม่มาเลย
เป็นไง
ไป
ไอ้นัทกินไหม
อ้าวตายพี่แล้ว
ว่ายเฮ้ยพี่ตูเจกี้พบกับตูเจกี้
เฮ้ย
EP หน้านะเรามาดูแล้วว่าเราจะไปกินอะไรกันแปลกๆหรือเปล่า
เป็นไงพี่ไม่มีคนใจเลยเหรอ
ไม่มีคนใจเลยไอ้นี่ดีกว่า
อ่ะ นี่พี่กินเลอร์
คนกินของแปลกแดก นี่อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
โปรตีนนะชัดไอ้เหี้ย
เอาละครับ
มาแล้วนี่คนนี้เต็มใจกิน
ของจริงของจริงอยู่แล้ว
จัดให้เขาหน่อย
เยอะไหมไหนไหนจานเต้เต้บรรยายสรรพคุณหน่อย
อร่อยจนน้ำตาลิน
เอ้ย
นี่ห้ามกินเนี่ย แม่งกัดกูเนี่ย สัตว์
กัดนิดหน่อยกัดนิดหน่อยพอเป็นกระใส
เป็นไงพี่ความรู้สึกรสชาติมันไม่น่าเกลียดนะ
นะ
เหมือนนมแพะ
นี่เป็นไงนี่ผู้กินที่แท้จริงไอ้สัตว์ เขาบรรยายสรรพคุณบรรยายรสชาติได้
ไง
กินได้
กินได้ก็โอเคพี่บรรยายหน่อยเป็นไงพี่
ก็กินได้แหละแต่ถ้ามีอย่างอื่นก็กินอย่างอื่น
อีกคนหนึ่งครับวิสิต
มา
ลอง
นี่ขี้เมาแถวร้านนะครับพอดี
อันนี้ดึงมากินหน่อยขี้เมาแถวร้าน อ๋อสดเลยโยกหน่อยโยกหน่อยโยกหน่อย
โยกหน่อยดิ
อันนี้นักเลงแถวร้านนะครับ
โอ้ยโอ้ยอะไร
เอาเร็วเร็วเร็วไอ้บางป้อนมันเลยดีกว่าปะ
มึงจับเปิดกูดีกว่า
เอาแล้ว
เอาเลยเอาเลยกัดตะเคี้ยวกัดกัดเอาเคี้ยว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 ดิเคี้ยวดิ
เคี้ยวดิ
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเฮ้ยมันไม่น่าเกลียด
มัน
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยอร่อย
ได้
เฮ้ยมันมันดีนะ
แล้วสรุปเป็นไง
มึงว่าทำไม มันดีๆอ่ะ
ไม่ชิมใช่ไหม
ไปเลยพี่เหรอ
ลองดูพี่
กินครึ่งเดียวพอครึ่งเดียวพอ
กัดเข้าไปเลย
จับหัวมัน
หัวมันกินทั้งตัวกัดเข้าไปเลย กัดเข้าไปเลย
จับเองได้เลยจับเอา
เจ๊เที่ย
เอาเข้าไปเลย
เข้าเลยเข้าเลย
ไม่ใช่แล้ว
เอาเลยครับเข้าไปทั้งตัวเลยครับเข้าไปทั้งตัวเลยแล้วเคี้ยวเลยแล้วเคี้ยวเลยคนละชิ้นฝั่งหัว
โอ้ยาว เป็นไง
เฮ้ย
เห็นไหมกูบอกแล้ว ต้องกล้า เป็นไงอร่อยไหมมันจะมัน
เรารู้สึกไงครับรู้สึกไงบ้าง
มันไม่ใช่อาหาร
อ้าวพี่แนะนำก่อนเต้วันนี้พาใครมาครับ
เอานี่เบิร์ดเลโทสโปกนะฮะ เลโทสเปกนะเดี๋ยวเขาจะลองชิมให้ดูเป็นไง
บางหยิบให้พี่หน่อย
อร่อย
หยิบเองเลือกเลยพี่เลือกตัวเลย
นะ
ชอบน้องคนไหนเลือกเลย
ขาวอวบทั้งนั้น
อวบขาวอวบเลยพี่
ปึ๊บเดียวปึ๊บเดียวกรุบกรุบกรุบ
เคี้ยวเลยพี่
คือกินไม่ได้ทั้งหมด
ได้หมดพี่
ได้หมดได้หมด
อะไรเนี่ย เฮียกูก็กลัว
มึงกลัวเฮียอะไรสัตว์ มึงไม่น่ากลัวเฮียเนี่ย
ไม่คือครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
ใช่ทุกคนครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันไอ้สัตว์
หากินยากนะ
มันไม่เร็ว
เห็นไหมมัน
เห็นไหม
อร่อยป่ะอร่อยป่ะ
ไม่แย่อย่างที่คิด
ไม่แย่ บอกแล้วมันมะพร้าว
แต่เราจะให้เอาอีกไม่เอา
ครับผม ก็คือตามจริงแล้วคอนเซปต์นี้คือจะเป็นชื่อเพลงทุกอย่างมันจะเชื่อมโยงกันหมดนะฮะก็จะมี
พูดได้เลยพูดได้เลย
พูดได้นะโอเคนะ
เรียงให้ถูกนะพี่เพราะว่าขนาดนี้ไม่ได้เป็นความลับอะไรคนยังไม่ได้เยอะเลยพี่พูดเลยเพราะว่าเรามีสื่อมาดูด้วยขอบคุณต้องขอขอบคุณสื่อทุกคนนะที่มาทำข่าววันนี้นะ มีอยู่ประมาณ5หัว
นุ่นสื่อนี่เสือก
เอาไปเอาเลย ฝากตูเจกี้นะ
เอาแนะนำหน่อยวันนี้ได้ใครมาใหม่ครับ
วันนี้นะครับมีนะครับเตยอีพีนะ
โอ้โห
หนุ่มกะลาฮะ
เดี๋ยวก่อน มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เป็นไงรสชาติเป็นไง
แม่งเฟื่อนๆน่ะ
เฮ้ยมันมะพร้าว
แต่นี่จริงได้กินได้จริง
เขาบอกเหี้ยแล้ว
อันนี้คือ reaction ของคนที่กินต่างๆนานาเดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปที่ว่าจะได้กินเป็นไงเดี๋ยวมาดู
มันคือด้วงสาคูพี่ มันกินมะพร้าว
เดี๋ยวยังมีชีวิตอยู่
อะไร
มันกินมะพร้าวเฉยๆพี่
ที่ได้ใครมาใหม่ครับ
กี้ครับกี้เจ้าของเพลงรักก้อยเขาชอบกินดิบมาก
อ๋อเหรอ
รักก้อยเป็นชีวิตจิตใจ ตัวเดียวตัวเดียวไม่ให้กินหมด
ลองชิมดู อย่าคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่าคิดว่ามันเป็นอย่างนั้น อย่าคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นมันไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้แต่ว่ามันมีคนที่แต่ประเด็นคือมันเกิดที่เพลงจังหวะ
กัดปากกัดปาก
ผมว่าน้อง
ไม่มันตายแล้วมันตาย
เป็นไง
เปิดเพลงได้ไหม
ขอบคุณครับ
ได้ เป็นไงรสชาติเป็นไง
ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
บอกแล้วเดี๋ยวถ้าทอดเดี๋ยวเอาไปกินเดี๋ยวพี่เอาไป
ผมว่าทอดอร่อยกว่าผมว่าทอดดีกว่า
เดี๋ยวทอดเดี๋ยวพี่เอา
ผมว่าทอดดีกว่าเพราะอันเนี้ย เปลือกมันแบบเหมือนพี่กินเนี่ยกินไส้กรอกแล้วไม่ได้ลอกพลาสติกอ่ะ
ไอคนนี้
เนี่ยอย่างนี้ได้ดิ
แล้วข้างในแม่ง น้ำกะทิแตก
เป็นไงมันหายากนะการที่จะกินน้ำกะทิในตัวหนอนนะ
ผ่านนะผ่าน
อร่อยอร่อย นี่
อ้าปากเดี๋ยว
ไม่เอากินแล้วแมลงพี่
ขอโทษนะ เคี้ยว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 
ดิ้นอยู่เลยอ่ะ
พี่ฆ่ามันแล้วเดี๋ยวมันน่าสงสาร ไม่ได้จริง
เดี๋ยวน้ำตาไหล
สวัสดีครับ นี่พาใครมาอีกเนี่ย
พามาครับนี่ครับผมน้องปาร์คแคริออนฮะ ลองกินดู
แนะนำก่อนว่ามันกินได้จริงผมเคยเห็นว่ามันกินได้แต่ผมนี่ครั้งแรกของผมเลยนะเป็นครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก
เปิดประสบการณ์ ขนลุกเหมือนกันนะเนี่ย มันกินปากกันด้วยไหม
ได้ตัวเลยเข้าไปเลยเข้าไปอ้าปากอ้าปากเลยหรือให้จะหยิบเองเข้า
เอาถูกเอากันจูบปากกัน
จูบปากกันเหรอ
จูบก่อนจูบก่อน
เตยกินยังอร่อยอ่ะ
เอานะเอานะ1 2 3อึ๊บโอ้ย เขียวเลยเขียวเลย
อ้าวก็ไม่เลวร้ายยังไง
เอาปากออกเอาปากออก
เอารู้สึกไงครับเอารู้สึก
ไม่เลวร้าย
คือมันมีความเป็นกะทิมันเป็นแบบ
คือถ้าสมมติให้กินอีกตัวก็กินได้ไม่ได้แบบแย่ๆอะไรอย่างเงี้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่รู้แค่เป็นประสบการณ์พอพี่
พี่ถ่าย
ไงพี่
โอเคครับ
ใกล้แล้วนะเมาว่ากินได้ของเขาไหมเนี่ย
กินแต่ยังไม่เมาโอเคโอเค
ได้อยู่นะ
ได้อยู่สบายครับ กินหนอนไปแล้วดีขึ้นเลย
กินแล้วกินยัง
ไปแล้วไงโอ้
ไงพี่
โอ้สุดยอดครับวันนี้ลั่นทุ่งลั่นทุ่ง
จะเล่นดนตรีเนี่ยจะเล่นดนตรีเนี่ย
โอ้ขนลุกเลยเนี่ยพูดถึงเนี่ย
เลือกเล่นดนตรี
ปวดขี้
ยังไม่กินวันนี้ยังไม่กินอย่ามั่วอย่ามั่วอย่า
ได้ไงอ่ะ
ยังไงพี่จะเล่นดนตรีแล้ว
สุดยอดมากครับ รอชมกัน
รอชมกัน ครับอ๋อไม่เกี่ยว
ไม่กินหนอนผมไม่กินหนอนผมไม่กินหนอนชูเตกี้เฮียอะไรไม่ต้องนะครับผม
ไม่ได้นะครับจะมาเรื่องคอนเสิร์ตครับ
อ๋อวันนี้สนุกมากอบอุ่นมากนี่ถามเอดีกว่าวันนี้ดีมากที่เอมา
เฮ้ย
วงเบอร์ตูอ่ะมึงคิดดูดิว่าจะมาปะล่ะมาอยู่เขามา
อะไรอะไร
อะไรอะไร
อะไร
ไม่รู้เรื่อง
ความรู้สึกที่มาเล่นวันนี้
สนุกเมา ก็มั่วๆค่ะ แต่ว่าดีแน่นอน
ตอนนี้ไม่มีที่นั่งแล้วนะถ้าจองผ่าน
เฮ้ยคนเยอะ
ผ่านข้างบนเลยผ่าน
ไม่มีเหี้ยเลย
เดี๋ยวมารอดูกันว่าเบอร์ตูจะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวไปตามกัน
พวกเราเบอร์ตูครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาที่นี่ ใครเคยฟังไม่เคยฟังลองฟังดู โอเคครับเพลงแรก ของเรา
อ๋อ